สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับคุณครูพี่เจอีกแล้วค่ะ เมื่อวานน้องๆได้เจอกับคุณครูพี่หนิงนะคะ คุณครูพี่หนิงก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับพระราชประวัติ และความสำคัญในวันแม่แห่งชาติ วันนี้ค่ะ พี่จิ๋วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ เด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้แล้วเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สัญลักษณ์ของวันแม่ คืออะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วล่ะค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ จัสมิน เด็กๆ ลองอ่านตามครูบีดูสิคะ ดอกมะลิ จัสมิน อีกรอบนะคะ ดอกมะลิ จัสมิน เก่งมากๆค่ะ อย่าลืมนำดอกมะลิไปไหว้คุณแม่ด้วยนะคะ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติตนในวันแม่ค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือ การปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ เป็นลูกที่ดี ควรเชื่อฟังคำสั่งสอน รัก เคารพ คุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญ อย่าลืมช่วยเหลือทำงานบ้านด้วยนะคะ สำหรับเด็กคนไหนที่ไม่มีคุณแม่ ก็สามารถแสดงความรัก ต่อผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเรามาได้นะคะ เช่น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือคุณลุงคุณป้าก็ได้ค่ะ เพราะบุคคลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนคุณแม่ของเราเช่นกันค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นก็คือดอกอะไรเอ่ย ตอบพร้อมกันเลย แน่นอนค่ะก็คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลิมีกลิ่นหอมละมุน มีสีขาวสะอาดตา ดอกมะลินะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ของคุณแม่ เด็กๆคะ แม่รักเรายิ่งกว่าใด ๆ เราก็รักแม่เช่นเดียวกัน แต่การแสดงออกของเด็กๆก็คือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ